มาเด้อจ้าพี่น้อง มาฮับเอาโชค เอาลาภ เอาหมาน หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยกับแม่ไหย่น้อยนะคะ มื้อนี้ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ก็มีเหล้าไทย 285 เนาะค่ะเนาะ ก็มีน้ำหวาน มีน้ำเปล่า มีขนม มีถั่ว มีงา มีผลไม้ห้าอย่าง ก็มีเป็นบักนัดนะคะ สับปะรด แล้วก็องุ่น กล้วย ทับทิม แล้วก็ส้มเนาะค่ะ ผลไม้ห้าอย่างก็มีความหมายที่เป็นมงคลนะคะ สับปะรดก็หูตากว้างไกลเนาะค่ะ องุ่นก็เป็นพุ่มเป็นพวง ญาติมิตร คนฮัก คนแพงเฮา หมู่พวก เพื่อนฝูง เจ้านายนะคะ เมตตาปราณี กล้วยก็เฮ็ดอิหยังให้มันได้ง่ายๆ ทับทิมก็หมายถึงทรัพย์สมบัติเข้ามา เงินทองไหลมาเทมา ส้มหมายถึงความยั่งยืน ความมั่งคั่งนะคะ ส่วนไก่แม่น้อยก็ได้ต้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วที่จะทำการไหว้ ก็ให้พี่น้องมารับเอา สิ่งใดดีๆ ก็คิดและปรารถนาเอาเด้อจ้าพี่น้อง มอบความฮักและความหวังดีสู่ผู้สู่คนนะคะ คิดเอาเด้อค่ะ ภาวนาเอาเด้อจ้า แม่น้อยกับลูก และกับพ่อใหญ่ก็ส่งความฮักความปรารถนาดี ขอให้มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ฮับโชคฮับชัย หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจัญไร วิวัญชโย อยู่ดีมีแฮง มีความสุข มีความสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมาดปรารถนา เป็นโรคเป็นภัยก็ให้หายนะคะ สุขภาพพลานามัยก็แข็งแรง การงานก้าวหน้า ครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะคะพี่น้อง หนึ่งความฮัก หนึ่งปรารถนาดี ส่งให้กันเสมอนะคะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ